มันบ่มีอยู่
ไก่เหลือง เดี๋ยวมันบ่แม่นไก่เหลืองนี่ ไก่สีหยัง
ไก่สีดำ
ไก่สีดำ มันเฮ็ดหยังนี่ คือจับมัน
มันมันกินข้าวหมู
มันกินข้าวหมู อ้าว กินข้าวหมูก็เลยจับมัน
ซื้อไก่ได้อยู่
ฮะ
ซื้อไก่
ซื้อไก่ มันก็ชื่อไก่ มันก็เป็นไก่เดะลูก
แต่มันเป็นไก่เอากินเขาอยู่บ่
มันบ่ไปกินข้าวไก่ มัน มันมากินข้าวหมู มาแย่งหมูกิน น้องสิเฮ็ดจั่งใด
สิเอาสิเอาไปกินข้าว
เอาไปกินข้าว
มันอยู่สะพานไหนอยู่
อ้าว ไปละ <laughs> เก็บถุงด้วยนะ
มันอยู่สะพาน ไหน
อ่ะ เก็บถุงขยะด้วย
อะไรนะ
เออ เอาไปทิ้ง
เอาทิ้งไหน
เออ ทิ้งกับเพื่อนมันนะ อืม บ๊ายบาย
บายบาย
ไปล้างมือก่อน บ๊ายบาย
เอ๊ะบายบาย
บ๊ายบาย นี่มาล้างมือมา
แล้ว
มาล้างมือ มา นี่นี่นี่ล้างมือตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
จะถึง
ไม่ถึง อ่ะ หันมา พอแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย